สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้มาปลูกมัน <laughs> ปลูกมันหวานพี่น้องเอ้ย มันหวานนะปลูกพอได้กินนี่นะเอาปุ๋ยธรรมชาติใส่คือเก่านั่นล่ะนี่โอ้ห้องกูหัก <laughs> บ่ได้พี่น้อง ปลูกพอได้กินบ่ยากดอก โอ้ บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องกูขาดระบาดนี่ <laughs> เอา ขาดก็เบิ่งไกลๆเอา <laughs> นี่ล่ะปุ๋ยธรรมชาติพี่น้องปลอดสารปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> ยาเม็ดยามืดก็บ่ได้ใส่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ใส่ขี้เถ้า ใส่ขี้เถ้าครับ หน้าดินนี่ ใส่หากมัน ปลูกพอได้กิน นี่นะบ่แม่นปลูกซื้อปลูกขายหรอกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นปลูกซื้อปลูกขาย ปลูกเพื่อได้กินนี่หยังนี่นะ ปลูกแบบบ่ได้คู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แบบบ่ได้คู่ มันหวาน นี่มันสีม่วงพี่น้องนี่ นี่ก็มันม่วง นี่มันสีส้มพี่น้องนี่ หอมได้แสบได้ตัวนี้ <laughs> มันสีส้ม ปุ๋ยใส่พร้อมไปบ่ได้เด้อพี่น้องมันตาย <laughs> ใส่ปุ๋ย ไปพร้อมกับอะไรตายก็รอเลย บัดนี้ใส่ ขี้เถ้าครับหน้าดิน ขี้เถ้ากับหน้าดิน ให้กินให้หยังปลูกกินปลูกหยังเฮา บ่ต้องคู่ดอก แต่อย่าหดน้ำดูได้หรอหัวมันเน่า <laughs> หดน้ำดูหนูหัวเน่าได้ ปลูกพี่กายนี่ใช้น้ำเยอะเกินนี่ หัวเน่าเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> เกือบบ่ได้กิน บ่มักน้ำมันไหนเลยพี่น้อง อย่ากระใจว่ามันมักน้ำไหน มันมักแห้ง <laughs> มันมักแห้งพี่น้อง <laughs> นี่มันสีส้มพี่น้อง นี่ตัวนี้มันแกก มันแกก จักกูชื่อว่าจะได้มันแกก <laughs> แต่หัวดกเด้อพี่น้อง หัวดกหัวใหญ่ หัวดกหัวใหญ่แบบนี้ ปลูกธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ย มันจังบ่มีสาร เอา เอาหน้าดินพี่น้อง เอาหน้าดิน แล้วโฮมไม้ ผสมขี้เถ้าใส่น้ำ อย่าใส่ปุ๋ยสูตรที่มาได้ <laughs> อย่าใส่สูตรใดก็บ่ต้องใส่ <laughs> มันติดจังค่อยใส่ คันใส่มันสิ บ่ทนสาบได้ตาย ตายเบิด ตายเบิด มันมักชุ่มพี่น้อง มันบ่มักน้ำ อย่าให้มันแสะเด้ <laughs> คันแสะบ่ได้กินเด้ <laughs> ประสบการณ์เฮ็ดมาแล้วโว้ยบ่แม่นบ่แม่น เด้ออันผู้มันเฮ็ดมันหวานขายเบิ่ง <laughs> อย่าหัวขวนเด้อ <laughs> เพราะว่าตัวนี้มันมือนะ มือคนละมือ ตัวนี้มืออันนั้น <laughs> ตัวนี้มือลุย <laughs> บ่แม่นมือขายเลยพี่น้องมือลุย <laughs> มือลูกเดียว ผู้ไปเฮ็ดขายบอกว่าโอ้หมอนี่เฮ็ดจังได๋วะว่า โอ้ยเฮ็ดพอได้กินดอกครับ เฮ็ดพอได้กิน เฮ็ดพอได้กิน เฮ็ดแบบปลอดสาร <laughs> เฮ็ดแบบปลอดสารเฮ็ดพอได้กิน คันซื้อมันก็คือว่าแหละพี่น้อง <laughs> ซื้อเขาก็เฮ็ดดีกันล่ะวะ <laughs> ซื้อก็เฮ็ดดี เฮ็ดเอาเองก็ดี จบแค่นี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม <laughs>